พี่เหมือนเดิม 0.5.10 นะครับผม ตอนนี้มากับ BlockLauncher นั่นแหละ ไอ้พวงกุญแจ ถามว่าทำไมครับผม นี่ไม่ครับ มันยังเหมือนในคอมเลย แต่ของก็ยังเหมือนเดิมครับผม อันนี้ยังเป็นเล็กอยู่นะผม เนี่ยต้องไปเปิดตรงเนี้ยผม อันสุดท้ายสุดอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย อันสุดท้ายสุดเลยเนี่ย อันเนี้ย เออแหละ ให้ปรับตรงนี้ใหญ่สุดครับผม นั่นแหละ จะใหญ่ขึ้น แต่ถ้าผมปักแล้วผม มันจะทำแบบนี้ไม่ได้ผม เห็นไหม BlockLauncher มันอยู่ ไอ้พวงกุญแจมันอยู่ติดกับกล่องใช่ไหม ผมกดเห็นไหม มันก็จะลำบากหน่อย ก็เลย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเราสอนลงแบบนี้ครับผม ดูแล้วเรามารีวิวกันก่อนเลย นี่ไง เนี่ยดูเลย เหมือนในคอมเลย ก็เฟี้ยวฟ้าวเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม เหมือนเลย แต่ของไม่เหมือนนะ ของไม่เหมือน มันจะมีอะไรเยอะกว่าไง ไปโลกมังกรกัน เห็นไหม แต่ไม่มีเรื่องเผาดูดิ ของก็ เดี๋ยวนะ กดลำบากจัง เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ จุ๊บ โอ้โห ใช่ นี่ไง ก็ได้ละ ปุ๊บ ออกมาเลย ปุ๊บ ผมก็ไม่เข้าใจวิธีการเล่นเลยนะ บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้นะผม อันนี้ ได้ละ ตัวครับ หนึ่งตัวครับ แล้วก็สติ๊ก แล้วก็ปุ่ม ปุ๊บ โอเค ได้ละ ตัวครับมารวมกัน เนี่ยจัดของก็ได้นี่ ง่ายดี โอเค โอเค เสียเวลามาเยอะแล้ว นั้นก็ไปกันเลย ก่อนอื่นต้องเข้า BlockLauncher ก่อนนะ เดี๋ยวนะ โฆษณาอีกกู ออกมา ก็เดินมาหน้าเยี่ยผมโหลด BlockLauncher มาก่อนนะผม พิมพ์ว่า Minecraft ครับผมนี่ผมบอกให้ดู เดี๋ยวนะ ออกมาแล้วผมหน้านี้ อาจจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ผมขอโทษด้วยนะครับผม หน้านี้ผมนี่ไง BlockLauncher เนี่ย ผม BLOCKLAUNCHER ผมพอโหลดมาแล้วผมเข้า BlockLauncher ถึงก็กดตรงนี้ผม กดไปถึง เดี๋ยวถามว่ากดตรงไหนผมกดที่พวงกุญแจผมตรงเนี้ย ที่มันอยู่เหนือไม้ครับที่นึงอ่ะแหละประแจกดเข้าไปแล้วกดอันสุดท้ายสุดครับผม ถึงก็ไปครับผม ถึงก็หาคำนี้ เดี๋ยวนี่ผม ที่มันเขียนว่า UHEDESKTOP U U I G U L ผมเนี่ยผมเปิดอยู่เนี่ย ให้มันจะปิดอยู่ก็ไปเปิดมันครับผมคราวนี้ก็ออกมาหน้าเดิมครับผม เดี๋ยวรอ3 ที รอแป๊บนึง แล้วเราก็เดี๋ยว รอนิดนึง เดี๋ยวเสร็จ โอเคมาแล้ว เดิมทีมันจะตัวเล็กมากใช่ไหมผมกลับมาอย่างสุดท้ายผม ตัวเนี้ยมันจะอยู่เท่านี้ ไม่ก็อยู่เท่านี้ นั่นก็เกินไป แต่นี่ผมไปปรับอะไรเนี่ย แล้วก็กดมาสุดแล้วผม แล้วนี่อะไร โอเคเอาเป็นว่าเข้าเลยผม เข้ามา โอเคครับผม แล้วก็จะได้มาแล้วนี่ไงแบบนี้ผม เห็นไหม ก็เหมือนในคอมเลย ไม่เห็นยากเลยผมง่าย มาก อันนี้ผมลง texture pack อยู่นะ เดี๋ยวนะ ฆ่าหัวกัน เฮ้ย อย่านิ่งอย่านิ่ง กู มันอย่าเป่านี่ละ ยิงไม่โดน โดนแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้นึกว่าสมุด ของก็ ทิ้งได้เหมือนเดิมครับผมทิ้งได้ เหมือนในคอม โยนแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วก็ไปเก็บมันมา โอเค ผมสำหรับรีวิว แบบนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมเอาไปเล่นในชีวิตรอดหน่อย แต่ก็จะไม่ได้ลงคลิปครับผมช่วงนี้ เพราะว่าในหลวง ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย ได้สวรรคตลงไปแล้วผม ก็เสียใจด้วยครับผม เราชาวไทยทุกคน ผมก็เสียใจ